ไม่รู้นะชัดๆอย่างนี้มีคนหูแหวนะ <laughs> หูแหว
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งนี้หวยออกอะไรคะ
มันได้ยินอยู่แล้วศูนย์เจ็ดใช่ไหมอ่าศูนย์เจ็ดครับ หืมท่านผู้ชมครับใกล้วันหวยออกเข้ามาทุกขณะแล้วหลายคนแสวงหาเรื่องของตัวเลขนะเหมือนเมื่อเช้าโทรศัพท์มาหาผมกำลังปลดทุกข์สนมนิวารตี้ใช่หรือเปล่าครับใช่ครับเอ๊น้องของขวัญให้มาหรือยังครับผมก็บอกว่าให้มาแล้วครับลงไปแล้วเอ๊พอมาดูอีกทีเนี่ยไม่ใช่ครับผมเข้าใจผิดน้องของขวัญกับน้องขวัญข้าวชื่อคล้ายๆกันโอ้ยเรียกยากด้วยใช่ <laughs> เอาไม่เป็นไรครับคุณพี่ที่ดูอยู่นะต้องขออภัยด้วยที่บอกว่าเออลงให้ไปแล้วไปหาก็ไม่เจอสักทีต้องขออภัยด้วยนะครับจริงๆแล้วผมเข้าใจผิดเองน้องขวัญข้าวกับน้องของขวัญชื่อคล้ายๆกันเอาตามให้แล้วนะครับน้องของขวัญเดี๋ยวไปฟังเสียงตัวเลขกับน้องของขวัญในงวดวันที่หนึ่งเมษายนจะให้ตัวไหนไปฟังเสียงกันครับ
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งนี้หวยออกอะไรคะเลขอะไร
จุดเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเหรอ
อืม
ออกจริงเปล่า
อาเจน อืมนั่นแหละ
เออหลับตาติ้ว <laughs> หลับตาฟังหลับตาฟังคือหลับตาเนี่ยตั้งใจฟังไงมันได้ยินอยู่แล้วศูนย์เจ็ดใช่ไหมอ่าศูนย์เจ็ดครับ หืม เอาอย่างนี้คุณแม่ทั้งหลายคุณป้าด้วย แบบฟังไม่ทันคุณแม่ฟังไม่ทันนะแอดเออขอฟังอีกรอบใช่ไหม <laughs> เออเอาไปฟังอีกรอบครับ
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งนี้หวยออกอะไรคะเลขอะไร
จุดเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเหรอ
อืม
ออกจริงเปล่า
อาเจน อืมนั่นแหละ
อ่ะเป็นไง <laughs> หลับตาหลับตาฟังอย่างนี้คือ
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งนี้หวยออกอะไรคะเลขอะไร
จุดเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเหรอ
อืม
ออกจริงเปล่า
อาเจน
ศูนย์เจ็ดออกจริงป่ะออกจริง <laughs> น่ารักครับเด็กๆน่ารักเออเป็นเป็นอะไรที่แบบเราเราฟังแล้วมันรู้สึกว่าเออเด็กน่าเอ็นดูอ่ะเด็กๆนะผมชอบเสียงของเด็กๆที่พูดมีการพัฒนาการนะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นการพัฒนาการของเด็กๆนะครับเอาศูนย์เจ็ดออกไหมออกจริงไหมออกจริงนะนะคุณแม่นะออกจริงนะ <laughs> ออกจริงงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี้นะครับท่านผู้ชมได้ยินตัวไหน อ่าต้องถามก่อนได้ยินเหมือนผมไหม ไม่รู้นะชัดๆอย่างนี้มีคนหูแหวนะ <laughs> หูแหวหูแหวคืออย่างกันวะ <laughs> หูแหวเออหูไม่หูหูเปลี่ยนอะไรภาษาไทยเขาเรียกอะไรวะ <laughs> หูแหวหูแหวหูแหวเอ๊หูแหวเขาแปลว่าอะไรมันมันเออหูเพี้ยนน่ะหรือว่ายังไงเขาแปลว่ายังไงหูแหวเนี่ย เออท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าคำว่าหูแหวภาษาอีสานคำว่าหูแหวนะ ฟังคือประมาณว่าฟังคลาดเคลื่อนฟังเป็นอีกตัวหนึ่งประมาณนี้ <laughs> ผมว่าผมแปลภาษาไทยไม่ได้มันมันฟังอีสานเนี่ยมันเคยพูดอย่างนี้ไงเคยฟังอย่างนี้หูแหว <laughs> หูแหว <laughs> บอกบอกบอกแต่ว่าพูดตัวเองก็ขำตัวเอง <laughs> พูดตัวเองก็ขำตัวเองขอขออภัยอ่ะผมจะไม่ตัดเลยนะผมไม่ตัดหรอกเออผมผมผมพูดคนเดียวผมผมพูดคนเดียวก็หัวเราะคนเดียวนี่แหละเออใครจะว่าบ้ากันช่างเออเออมัน มันตลกดีนะมันน่ารักดีภาษาอีสานเนี่ยบางคำอ่ะหูแหว <laughs> หูแหว หูแหวหูเลี้ยวไม่ใช่หูเลี้ยวนะเอาเป็นว่านะครับ <laughs> เอาเป็นว่าศูนย์เจ็ดน้องของขวัญให้มาแล้วในงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคใครชอบศูนย์เจ็ดตามได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ทาง YouTube และก็ทางเพจสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับ รวยรวยเฮงเฮง อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะ ได้ยินตัวไหน หูแหวแปลว่าจังได